โอ้โหผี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 โบเก้นของจริงอันนี้
ผีโวเคนนะคะ <laughs>
ผีมันโบแคนอ่ะผีมันโบแคนจริงๆอ่ะ
ไม่ผีมันโบเก้นอะ
โอ้ยเสียงซ่าโอ้ย
ผี
เดี๋ยวก่อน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 เมื่อกี้อะไร
ผีหิวผีหิว
อยู่หน้าจอ
ผีหิว ซากุมะ
ผีเต้นเดี๋ยว
ว่าอะไรอ่ะเปิดได้ว่า
เอาไปเลย
<laughs> ขอดูหน่อย
ว่าขาในขาขายขาหายขาหาย
อ๋อผีไม่มีหี
โอ
ขาหาย
้
ผีไม่มีหี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพูดทำไมพูดทำไมเดี๋ยวพูดทำไมพูดทำไม
มองไม่เห็นอ่ะโอ้ยนมบัง
<laughs>
พูดทำไมพูดทำไมตัวบ้า
นมบังเอาขาลงนิดนึงเอาขาลงนิดนึงนมบัง
ทำบ้าอะไรอ่ะ
ผีไม่มีเออ
ทำบ้าอะไรทำบ้าอะไร
ผี
เฮ้ย
ทำอะไรลงไป
เอ้ยถึงเวลาคุณอาร์ตถึง
ทำอะไรลงไป
ฮะเซนนะครับ
เวลา
มีอยู่นะ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์ตออนเซ็นนะครับนายท่านกรุณาล้างมือล้างเท้าแล้วก็เข้าไปด้านในได้เลยนะครับ
หรอ
ใช่ใช่
กรุณาถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ
เออ
ถอดไง
ผมตัวละครผมถอดรองเท้าไม่ได้อะตัวนี้แทนก็ได้
งัดไม่ได้อะ
<laughs> ก็เล่นตัว
มันถอดถ้ามันถอดคือมันถอดทั้งตัวเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยไม่เป็นไร
เออ ผมตัวละครผมถอดรองเท้า
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ผมใช้ตัวนี้
กระตกกระตกอย่าเปลี่ยน
แทนก็ได้ตัวนี้มาถอดรองเท้าได้
อย่าเปลี่ยนอวตารบ่อยกระตกกระตก
ผมใช้ตัวนี้แทนได้เพราะมันใส่รองเท้าได้ไม่มันถอดรองเท้าได้อยู่
มาทางเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เนี่ย ถอดรองเท้านี่คือต้องใส่รองเท้าเนี่ย
ไม่ทราบว่านายท่านต้องการผ้าเช็ดตัวแบบไหนดีครับ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
มาเป็นชุดสูทเลย <laughs> มาเป็นชุดสูทเลย
ไม่ทราบว่านายท่านจะรับสบู่กับ
ถอดแล้วรองเท้าเลยถุงเท้า
จะรับสบู่หรือว่า ค่าเช็ดตัวเพิ่มหรือไม่ครับ <laughs> จะเอาสบู่แบบแท่งหรือจะสบู่แบบก้อนครับถ้าจะเอาแบบแท่งจะเอาแบบแท่งยาวหรือแท่งสั้น <laughs> โอ้โอ้โอ้อย่าเปลี่ยนบ่อยเฮ้ยแหลกกระตุก
มันก็ต้องกระตุกสิเปลี่ยนอวตารบ่อยอะ
ก็จะรับสบู่แบบแท่งหรือแบบยาวแบบสั้นเลยครับ
อยู่
ปีสองภาคสอง
<laughs> เขาไม่ตอบผมเลย
เงียบเลยเงียบเลย
ในฐานะที่คุณชนนท์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ออนเซ็นนะ ก็ ช่วยบอกหน่อยดีว่าเขามีบริการอะไรบ้างนะ
อ๋อแปลว่ามันยังมาเปิดให้ผู้ปกครองเข้าเลย
อ๋อเข้าไม่ได้เหรอ
อืม
ผมก็มาปลอมตัวเป็นพนักงานออนเซ็นนะเมื่อกี้ ผมไม่รู้หรอกว่ามีบริการอะไรบ้าง <laughs> เอาน่ะ เดี๋ยวก็ เจอคนดีๆเองแหละ ถึงแม้ ถึงแม้ว่าห้องเรา เอ้ยอะไรนะ <laughs> กูลืม <laughs>
เออ <laughs> มุกต้องมา
ถึงห้องอัวจะรกอ่ะ อัวก็ไม่ใช่คน
แต่อัวชอบลื้อนะใช่ไหม
เอ้ย <laughs> ถึงห้องอัวจะรกอ่ะอัวก็ไม่ใช่คนทรงมงนะเพราะว่าอัวเป็นคนชอบรื้อ
ถึงแล้วบอกด้วยคุณอาร์ตผมจะได้วาร์ปไป
เออใช่ใช่ใช่
โอเค
อะไรวะ ตรุษจีน อันนี้มุกเก่ามุกเก่าตรุษจีน <laughs> ตรุษจีนเขาให้ใส่เสื้อแดงนะแต่ถ้ารักเธออย่างแรง ต้องทำอย่างไร
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไม อยู่ดีๆก็ตื่นมากลางดึก คุณชนนท์ ผมรู้สึกว่าที่นี่มันแปลกๆนะโรงแรมเนี้ย
ไอ้ที่นี่ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
โรงแรม
จำได้ว่ากำลังขับรถกลับบ้านอยู่ดีๆทำไมมาโผล่อยู่ที่เนี่ย
หรือว่าเราสลบ เราเลยจำอะไรกันไม่ได้หรือเปล่า
นั่นสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มันมี
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นวิดีโอเทป
มันเขียนว่า mirror เหรอ
เขียนคำว่า mirror กระจกเหรอ
กระจก อ๋อ
ห้องนี้มีทีวีอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ลองไปเปิดดูปะ
ลองไปเปิดดูไหม
ลองไปเปิดดูปะ เอ้ยมีประภาคารอยู่ตรงนั้นด้วย
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะเรามาอยู่กลางเกาะเหรอชิบหายแล้ว
<laughs> ชิบหายแล้ว
แล้วจะออกไปยังไงเนี่ย โอเค นี่มันทีวีรุ่นเก่ามากเลยนะเนี่ย
ลองดูลองดู
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นวิดีโอเดี๋ยวเราลองใส่ดูอ่ะ
โหมีเสียงใส่วิดีโอด้วย
อุ้ยใส่ได้ด้วย
กุ๊กกักกุ๊กกัก
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ว่าแต่โรงแรมมันเงียบ แบบ ผิดปกติเลย
เป็นโรงแรมที่เงียบมากครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนทีวีมีสัญญาณ เฮ้ยทีวีมีสัญญาณ
อะไรอ่ะสุริยคราสเหรอ
อุ้ย น่าจะใช่นะ
<laughs> เหมือนสุริยคราสเลย
น่าจะใช่จันทร์สุริยคราส
ลักพาตัวขึ้นเรือมา
อุ้ยอะไรอ่ะ
เก้าอี้เวอร์จิล
อะ
<laughs> เก้าอี้เวอร์จิล <laughs> มีคนดี
ไปรูปภาพสามารถ
What the hell
<laughs> นึกถึง Scary Movie เลยมีคนจักรแล
<laughs>
ได้ดูไหมได้ดูไหม
ใช่ใช่ดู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 
มันมีคนจักรแล อะไรอ่ะลงลิ้น
โอ้แช่
What the fuck
What the fuck
อะไรอ่ะ
นิ้วเหรอ
ตบเหรอ
เหรอ
นิ้วจิ้ม กรีด
อื
What
ม อุ๊ยทะลุ
ว้าว
ว้าว หนังอัน
อะไรวะเนี่ยหนอน
นี้นี่มัน
ใช่หนอนปะ
กิ้ว
อะไรอะเนี่ย
เอ้ยคน
หนอน
ใช่
ตะขาบ
อีตะขาบอิ้ว
ครับ ถุยยืดตะครับ
ไฟลุกใช่ปะใช่ไฟลุกปะ
ไฟลุกต้นไม้
อีกคนจะกันแล้ว
<laughs> มีคนตะแล้ว
มองอะไรครับเจ๊
อะไรก็ เดี๋ยวอีเบเบด พี่หมุนได้
<laughs>
ทะเลสวยว่ะ
หรือว่ามันคือที่นี่วะ
โดดตึก โดดอ๋อโดดจากประภาคาร
ทำไมมันบรรยากาศเหมือนที่นี่ยังไงก็ไม่รู้ จะบอกแล้วมันคือที่นี่น่ะ
จะบ่อน้ำไปซะ
ชิบหายละบ่อน้ำ
บ่อน้ำแบบนี้คุณ
ว้าว
ตัวเลย
ไม่แมงลายว่ะ
น้ำมาเยอะ
จบแล้วเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
จบแล้วเหรอ เสียงใครวะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ประตูปิดประตูปิดประตูปิด
เฮีย ประตูปิดประตูปิดประตูปิด
ใช่เหรอใช่เหรอ ตอนแรกมันเปิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ทำไมดนตรีแปลกๆใครโทรมา
อะไรวะอุ้ย เฮ้ยโทรศัพท์
ไลน์เปล่าไลน์
รับดิ
GrabFood ป่ะ GrabFood ป่ะสั่งอาหาร
รับรับรับ ใครอะ
มันบอกอะไรสวัสดีเหรอ
ภาพใครอะคุณจะโดน
อะไรวะ อะไรอะ some minute อะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง
ใครอะ ภาพใครอะภาพครอบครัว
Some minute
นั่นสิ
อืม
มันคือภาพอะไรอ๋อเอาภาพมาแปะเหรอ
ประภาคารมีคนฆ่าตัวตายเหรอเนี่ย
ไอ้คุณจะนอนเราต้องหารูปภาพพวกนี้
อ๋อเราต้องหาภาพมาแปะ
93เมกฮอลเลอร์ลินกุ ลิง ไซเลน เอางี้ดีกว่า
นี่
เจอแล้วเหรอ
ยัง
เราต้องให้ตอเต้ช่วยเอาไฟฉายมาส่องละ
นี่ไงหลังตู้เจอแล้ว
เอาเจอแล้วเหรอ
อ๋อหลังตู้เย็ด
นั่นไงวะ
วางให้ปะ
เลี้ยงเปล่าเลี้ยง
วาง ทีวีเปิด อีกแล้ว
เฮ้ย what the hell what the fuck คุณอาจจะวางครบแล้วแต่มันอาจจะหาย
What the fuck มันน่าจะบั๊กนะเออมันน่าจะบั๊กโอ้งั้นแหละ
น่าจะบั๊กแหละ ของคุณอาจจะหายก็ได้
อืม
งั้นผมเปลี่ยนอวตารดีกว่า
เอาแล้วจะคานออกมาไหมเนี่ย
เราจะได้
เอาว่ะ
แทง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 
เอาว่ะมัน ไม่เหมือนรอบแรกเลยนะ วิดีโออะ
มันเปลี่ยนไปอ่ะ
โอ้ว้าว ว้าวว้าว
โอ้โห
ว้า ว
โอ้ โห อันนี้หนักกว่า โอ้
มันจะมีแค่
ใช่
mechanic แบบคานออกมาไหม
ถ้าคานออกมาได้คุณชนนเดาอ่ะเชื่อเลย เพราะว่าไม่ใช่สยองขวัญละไอ้เหี้ย
ตรงนี้อ่านโดจินซาดาโกะอยู่
โอเคผมมาปุ๊บโยนเยอะ โอ้
อุ้ย That scare you
จะ
That scare you
จบแล้วเหรอ ไม่ง่ายจัง
โอ้ จบแล้ว เมื่อกี้ออกมานี่ผมซอยยิกเลยแบบ
<laughs>
ข้างแล้วดูแมปสิ เฮียเหมือนกูจะรู้เรื่องอ่ะ <laughs> มึงให้แมปมาเหมือนกูจะดูรู้เรื่องอีกกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไหน
เราก็ต้องดูไง เราเอาแผ่นนี้ออกไปได้ไหมเนี่ย
เราเริ่มจากไอ้นี่ไงคุณชนนท์
ใช่ไหม
เราเริ่มจากไอ้ตรงจุดขาวจุดแรกอะที่เรามากันนะจำได้ไหม
ใช่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อ๋อเรา
เอา เรา มาจุดนี้
ก็เรามา
เดินมาจากตรงนี้แล้วก็เดินมารุด
นี่มาตรงนั้น ตรงทางขาดนั่นไงทางขาด
เราเดินมาตรงนี้
จุดสิ้นสุดก็คือตรงเนี้ย
นั่นไง ดูทางขาดดิเห็นไหมเห็นทางขาดปะ
เนี่ย
Feeling lost ความทรงจำเสียไปเหรอ อารมณ์เสียเหรอ
อันนี้แปลว่าหลงทางอะแบบรู้สึกหลงทางงั้นเหรอมันก็เลยให้แมปมา
อ๋อ อ๋อ โอเคปะ
เดินมาตรงนี้ อาจจะ
ที่ผมเห็นเหมือนเงาเด็กเดินมาอีกแล้ว
อุ้ย ตอนแรกนึกว่าประตูทางตันนะเนี่ย เห็นไม้ตอกซะแบบหนาเลย <laughs> ลองกองไหมครับ
เออ ใช่
ลองกอง
งอโรงเรียนไหมครับแล้วก็มีชาวกล้วยชากังลาว
รถไอติมก็จะเป็นเพลง
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ อมแล้วดูด
เอ้า
อมแล้วดูด
ทำไมกลับมาสุสาน ทำไมกลับมาสุสาน
เอามือจิ้มตูดแล้วเอามาอม เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ไม่น่าใช่นะมันเหมือนจะเป็นบ้านพังๆมากกว่า นี่บ้านโรงเรียน นี่บ้านโรงเรียน
ไม่ใช่
no passing blah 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 no parking at the time โรงพยาบาล
ไม่ใช่ ว้าย ยังไม่ทัน
เอาแล้ว
กดคลิกซ้ายเลยคุณชนนท์ อุ้ย มีเสียงด้วย มีเสียงกดไฟฉายด้วย
เหี้ย ใช่แล้วดูฟังเสียงเบอร์ดิ
สำรวจ ก่อนค่อยเข้านะ
มันจะโรงพยาบาลคุณนะ
สำรวจก่อน สำรวจก่อน
FBI พนักงานนี่คือการเจ้าหน้าที่
ในเกม
การจัดการเจ้าหน้าที่ยกมือขึ้น
อุ้ย
ในเกมมันเป็นพื้นเป็นมุมมองแบบ ไอ้มุมมอง
third person
กล้องวงจรปิดมันไม่ค่อยหลอนหรอกแต่พอมาอยู่ในVR เท่านั้นแหละ ถ้ากูเจอผีพยาบาลนะจับ
เราเหมือนเรามาเล่นเกมผีอะ
อุ้ย
แม่งเลย
ทำไมมันดู dark จังวะ
ไอ้เหี้ยเสียงมากไอ้สัส
เจม
ไอเสีย
เจม
เข้ามาเด้
มันบอกเจม
งไอ
เกม
เสียงสัญญาณเมื่อกี้มันคือเสียงที่ประกาศให้คนในเมืองเข้าโบสถ์
ใช่
ผมจำได้ ลองไปหาดู
น่าจะออกได้แล้วมั้ง
ได้ยัง
ยังไม่ได้ ขังเราเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีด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 
ต้องการอะไร
เก็บมีดเก็บมีด
เอ๊ะ
เก็บมีดแล้วพาศพ
ไม่ได้อาวุธแรกแล้วแทงแม่งเลยเชี่ยโง่ตายไปด
ออกิได้แล้วออกได้แล้ว
ตายไปดิ
เอาดนตรีเปลี่ยนดนตรีเปลี่ยน
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ผมยังออกไม่ได้ดิ
The fuck
อะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวบันไดอะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
สัญลักษณ์ซาตาน
ข้างหลัง
อะไรกัน เนี่ย
สัญลักษณ์ซาตาน
ผมได้เสียงเหรอ acting
นี่ไงมันเหมือนสัญลักษณ์เมื่อวานเลยไอ้ดาวใส่
เอา ถือเลย
อะไร วัด
โอ้
อุ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ไงเนี่ย เดี๋ยวคันละหลังคันละหลัง
เชี่ย ภาพเปลี่ยน
คันละหลัง กดได้ไหม
โอ้ยทำไมมันเขียวอย่างเงี้ย
ลองกดพร้อมกันนะอ่ะ กดพร้อมกัน
เอา
อุ้ย
เรามามิติสนิมแล้วป่ะเนี่ย
จีซู อะไรวะเนี่ย น่าจะใช่นะ
เฮ้ยมีให้ไอเทมให้เก็บด้วย
มีพระแม่มารี เฮ้ย เก็บไว้นะตุ๊กตา
เฮ้ยเหี้ยพอมึงตกใจ
อยู่แล้ววะ
ดนตรี
ใครเก็บตุ๊กตา
อ๋อมัน global มัน global ตุ๊กตา global
สนิม
มิติสนิมเหรอ
ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้
เอาตุ๊กตาไปใส่
อะไรวะเนี่ยแคบๆ ไปได้อีกอันหนึ่ง นี่ไงเรากลับมาที่บันไดละ
ทาง ชั้นไหนไม่มีบอกชั้นด้วย มันบอกชั้นด้วย
ไปสุดเลยก็ได้อุ้ย อะไรอะตา
ไม่ได้ตันน่ะแสดงว่าไม่ใช่ทางนี้
ไม่ใช่ไม่ถูกกลับ โอ้โหเสียงแม่งโคตรดังเลยเปิดประตู
ตัวนี้ก็ปวดฉี่ไอ้สัตว์ เหี้ยไอ้ตอนดังๆไม่ปวด ตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
กัน
นั่นมาเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยวะ
ต้องขึ้นไปเหรอ ได้
ว่าน่าจะทางข้างล่างทางเดิมเลยหรือมั้ง
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเวิร์ท่องเที่ยวมันจะมีอย่างนี้ด้วย อุ้ยเหี้ย
ท่องเที่ยว300 MB โอ้โห
พี่
เดี๋ยวรอเต้กัน
คนเดียวได้ไงอ่ะ
เราได้กลับมา
เต้
แต่เนี้ย
นี่
เจอยัง
เอ้ยเรากลับไปทางไอ้เมื่อกี้มาแล้วมันสามารถลงไปได้อ่ะ
เหรอ
ได้อะ มันลงไปได้อยู่นะ
ทางเนี้ย อ๋อทางนี้ทางเดิมครับไป เต้ไปเต้นำเลย
ทำไมดนตรีเป็นอย่างเงี้ย ทำไมดนตรีมันเปลี่ยนไปอ่ะ
ลงมาแปลกใจเลยนะ
ดูจากภาพที่เราเห็นนะตอนนี้เราเหมือนกับว่าเรามาเจอห้องคนขายเสื้อผ้า
ชนน
อืม
ทำไมผมฉาบไปฉายไปหาเราไปหาคุณชนนท์อะ
ของเก
ไหมทีนี้มันก็คือคุณชนนท์กลายเป็นผ้าขาวดำ
จริงดิ
ใช่อะ
หัว
เออว่ะ
ว่าแต่คนอื่นไม่เป็นนะ
เป็นงั้นนะ
ใช่เหรอ
โป้ยอะตะเกียบโป้ยอะ
เออใช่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 โปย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  ปะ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 
ชนนท์กลับไป
ไม่มีอะไรหรอกห้องนี้
ในโลกเหตุการณ์แบบเก่าอะ
มันทำให้เราระทึกเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ปะออก
ก็กลับ
พอออกมาแล้วดนตรี horror ก็ยังอยู่
ไปต่อ
ทางไหนวะจำไม่ได้ละทางนี้เหรอ อุ้ย เอาอีกแล้วโบสถ์ส่งสัญญาณอีกละ
ว้าว อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยขวามือ
อะไรไอ้นั่นมันตัวที่มันออกมาไล่ล่า ตอนที่เปลี่ยนเป็นมิติ
มันวิดเฮดป่าวะ ไปปะ
เราเก็บซอยนี้ไว้ไปที่หลังไหมคุณชนนท์ จะไปเลยเหรอ
อ๋อ
หรือไปได้วะเฮ้ย
อ๋อ
ชิบหายละ
Come to face me because
เอ๊ะ
หายไปแล้ว
วิ เอ๊ะ
<laughs>
มีอีกละ
เอทางเชื่อมกันหรือเปล่าเอ
มีอีกละ
ทางวนแน่เลยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางเชื่อมกัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยนี่
นี่ไง
โอ้
ที่คัด
เฮ้ย สองเล่ม
โอ้
คุณชนนท์ต้องเอาไอ้
สองเล่นเลย
นี่ไงกรรไกรต้องมาเอานี้วะ
นี่ไงครีม
โอเคเราเก็บแล้ว
ไปนั่งเก็บคลิปแป๊บโอเค
มีคนมาห้อยหัวมีคนมา
เราไปตัดกันดีกว่า
แล้วคุณจะ
ห้อยหัวตรงนี้ด้วย
เชียงโง่ไอ้เชียงโง่
ป้ากลับปะ
โอ้ย
ทางนี้ทางนี้ ฮัลโหลฮัลโหลทางนี้
คือฉันต้องทิ้งดาบหนึ่งเล่มว่ะ
ทางนี้ทางนี้ นี่ไง
อ้าวอ๋อมันจบทางเดิม
ลองลงไปดูก่อนไหม โอ้ no ด้วย อะไรอ่ะ ทำไมกูต้องมาคนเดียวด้วยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรวะ โห โห ฉันมา เป็นสุสานของ โรงพยาบาลหรือคุกก็ไม่รู้
Maria?
เอ้า
Maria, no. What happened to you?
เธอตายได้ไงอ่ะ
Why? Why?
เธอตายได้ไง เธอตายได้ไงอ่ะ What เอา ออกมาแล้วเข้าไม่ได้ด้วยชิปหายแล้วทีนี้กู ว้าว บรรยากาศโรงแรมนี้ มีขี้ฝุ่น
ไม่ได้กูกลับละ
<laughs> โอ้ห้องเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยดนตรีแม่งหลอนว่ะได้ยินไหมได้ยินดนตรีหลอนๆว่ะ หนึ่ง อ่ะทีละห้องดีกว่าห้องนี้ก่อนไหม
โอ้ยห้องนี้เข้าได้
ห้องนี้ก่อนไหม
ไป
อันนี้มันชื่อว่า Enter Restaurant Enter Restaurant อ๋อ คนสร้างแม่งทำละเอียดอันนี้เปิดไฟฉายอยู่ปะเนี่ยอ๋อเปิดอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
เจออะไรเจออะไร
เชี่ยนัดไปนี่ดิ
ชิบหายเป็นโนแม่งดีดเอง
เฮ้ย Did I scare you?
Did I scare you?
ผมได้ยินเสียงเด็กบอก Did I scare you?
แปลว่าอะไรอ่ะ
ฉันทำให้นายกลัวไหม
เอ้ยว่ะ
อ๋อไม่กลัวหรอกเพราะเธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราฉันเลยไม่กลัวถ้าเป็นผู้ชาย
Shut the fuck up ไม่มาเสียง
ถึงจะกลัว
ฆ่าเปียโนแม่งเลย เฮ้ยกุญแจ
ฟังเป็นโน
นี่ไงมันบอกว่า
เอ้ยอ่าน
ห้องนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ห้องนาฬิกาดิ
ก่อน
CLOAK CLOAK room แปลว่าอะไร clock room เหรอ
เอเคลู
มันไม่ได้อ่านว่า
ล็อกรูมเหรอ
clock คลุก กุญแจห้องอาหารเหรอ
ห้ องกับทำอาหาร น่าจะอันนี้ตันแล้วอ๋อ
เนี่ย private อ่ะตันหมดเลย ป่ะอันนี้ต่อ
ตรงนี้มีทางลง
มีทางลง
ห้องสาม
นี่
ห้อง304
นี่ไงอันนี้ห้อง 200อันนี้ห้อง
สาม
ตรงนี้มีกุญแจแล้ว
200 ไหนอะ
ตรงนี้มีกุญแจ
ห้อง204
เอออะไรกุญแจอะไร
ห้อง204
สี่เพียเกมมา
204
โอเคสำรวจทั่วเลยใช่ไหมปะ เอ๊ะเราต้องเก็บอะไรปะเออผมจำได้มันต้องเก็บอะไรนี่หว่า เก็บมีดหรือเปล่าวะ ต้องเก็บอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวดูก่อน
เก็บเหรอไม่ใช่เดินออกไปเหรอ
อ๋อน่าจะเดินออกไปแล้วมั้ง
ให้ดูแค่ที่เกิดเหตุแล้วก็เดินออกไปที่เดิม
เออ เออจำได้ตรงนี้มันตรงนี้มันไม่มีไม่น่ามีอะไรนะผู้หมวด ผมจำได้อยู่
โอเคงั้นเราออกไปกันเถอะ
ปะ
โอ้ไอเด็กดอกนี่ต่อยแม่งเลยยัดแม่
<laughs> โดนแล้วจะไปแทงหวยใช่ไหม
นี่ไงเลขสาม นี่ไงเลขสามเลขสามกลับด้าน
แอันนี้เลขหนึ่ง อันนี้เลขสี่ เยี่ยมเลย
มองอะไรก็เป็นหวยหมด
ถ้าถูกเราก็จะไม่ทำงานนี้อีกต่อไปแล้ว
<laughs> เกินไอ้นี่มันเกมผี
น้ำลายไหลเลย
<laughs> โดนดอกที่สองแล้ว